พบกับผมอีกแล้วผมยาโตเกมเมอร์วันนี้ ผมก็จะมาสอนลงไอ้ ดาบตัวที่มันใหญ่ๆนะครับ เคยรู้จักไอ้ไอ้ตัวที่มันใหญ่ๆไหมครับนั่นแหละครับโอเคครับแล้วผมก็จะมาสอนลงตัวมันและดาบมันด้วยครับโอเค ผมก็จะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างเลยนะครับ ลิงก์ ที่เราจะลงตอนนี้นะครับโอเค โอเคครับนะครับ ในตอน คลิปที่แล้วเรา เออเราลง เออเราเออเราลง เกาะหมดทุกเกาะใช่ไหมครับแต่ว่าตอนคลิปนี้ เดี๋ยวเราเรายังจำได้ไหมครับตอนนี้ครับนี่ครับมันจะเป็นไฟล์แบบนี้มาครับก็กดเข้าไปมันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ก็กดดาวน์โหลดโอเค ดาวน์โหลดแล้วรอมันครับ ก็แบบสุดง่ายๆครับก็กด G O G ครับก็ กดย้ายไปพร้อมกันกดคำว่า copy แล้วก็ไปที่คำว่าวาง แล้วก็หาไอเออไฟล์คำว่า less แล้วก็กดที่ตัวเดิมนี่ครับก็โอเคอันที่สามเลยครับ โอเค แล้วนะครับอันที่สองแล้วก็ มันจะมีคำว่า mod นะครับ mod นะครับนี่ครับก็กดตัวข้างล่างนี้ครับข้างล่างนี้ครับ pa นะครับก็กด copy ที่ไฟล์ตัวนี้ โอเค เราก็กดเข้าเกมไปเลยครับ Shadow Fight สองครับ โอเคครับรอมันครับ ง่ายๆครับ เอออันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวครับสิ โอเค ก็รอครับ หรือถ้ามันขึ้นแบบนี้ เราอย่าตกใจนะครับก็กดไปเลยครับ ก็รอมันก็ปิด Shadow Fight ครับ ปิด Shadow Fight แล้วก็เข้าใหม่ครับแล้วก็ นี่ครับก็ copy โอเคก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเค ฮ่าฮ่าก็เสร็จแล้วเราก็เข้าเกมดูครับ ดูก่อนครับ นี่นะครับ ง่ายครับแบบลง skin แบบโคตรง่ายเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก จะมาสอนใครไม่อยากได้ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าว่ามันไม่เก่งอะก็ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรก็กด ไม่ดูก็ได้ ก็ไม่ต้องดูก็เลยได้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะเกมนี้มันค่อยละก็น้องก็เล่นอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรโอเค ลองนะ แล้วเราก็ได้ตัวมันมาแล้ว โอเค ถ้าเราลงผิดมันจะให้ดาวน์โหลดเกาะใหม่หมดด้วยนะครับ ดาวน์โหลดเกาะใหม่เลยนะครับเมื่อเราลงผิด ถ้าหากถ้าหาก เกิดสมมติว่าผมลงลงผิดมันก็จะให้ดาวน์โหลดหมดทั้งแปด เก้าเกาะใหม่เลยนะครับโอเคถ้าถ้าหาก เราลืมย้ายหมดมาเราก็จะเราก็จะได้โหลดเกาะใหม่แล้วก็จะได้ดาบมันอยู่แล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ <coughs> โอเคครับ ครับ เดี๋ยว คริสต์มาสเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ ก็จะ โอ้โห โอเค โอ้โหรอนานมากนะครับถ้าหากลงแบบนี้ก็คงรอนานครับโดน โอ้มันนานมากเลยโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ยดาบอวกาศนะครับ ครับ ไงครับ เป็นไง โอ้ ก็ค้างครับ ซื้อดาบให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ชุดเกราะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับโอเค โอเคชุดเกราะ นี่ครับชุดเกราะ หมวกครับ โอเค โอเคไอ้ นี่ครับ ก็จะเป็น ไอ้ตัวใหญ่ๆครับโอเคก็ ดาวกระจายมันตรงนี้ก็พลังของมันก็ ไอ้ที่ แดงทุกคนคงจะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับโอเคครับ